สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีมีน วันนี้และยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องใหม่ของแม่หมอ Molly Aries of tarot นะคะ วันนี้จะมาเปิดไพ่ดวงทั่วไปของชาวราศีมีนประจำเดือนมีนาคม 2563 แม่หมอได้ตั้งจิตอธิษฐานแทนเพื่อนๆราศีมีนแล้วนะคะ ขออนุญาตจับไพ่แทนเพื่อนๆ10ใบนะคะ วันนี้เปลี่ยนเวลาอัดคลิปนะ เป็นตอนกลางคืนครั้งแรกนะคะ ลองดูซิกลางคืนกับกลางวันจะต่างกันอย่างไร ดวงทั่วไปของชาวราศีมีนสำหรับของแม่หมอดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ ดูแบบตะวันตกนะคะ วันที่ ของชาวราศีมีนจะให้ไว้ที่ description ข้างล่างนะคะ ลองไปดูนะคะว่า ตรงหรือไม่ตรงอย่างไร นับแบบตะวันตกนะคะ ถ้าดูราศีไหน บางทีก็อาจจะเป็นมีน บางทีก็อาจจะเป็นเมษเนาะ เป็นรอยต่อของสองราศี ถ้าดูราศีไหนตรงของเรา ก็ดูราศีนั้นเนาะ บางทีอาจจะต้องดูถึงราศีเหมือนกัน สองราศีเหมือนกันนะ ในบางคน โอเคมาเริ่มนะคะ ราศีมีน มารุ้นกันค่ะ ไพ่ใบแรก ว้าว ได้ King of Swords King ถือดาบ ตอนนี้อาจจะหงุดหงิดเนาะ หัวร้อนสุดๆ ไพ่ถัดมาได้ Eight of Swords 8 ดาบ ไพ่ถัดมาได้ King of Wands King ถือไม้ ไพ่ถัดมาได้ The High Priestess ไพ่ราชินีพระจันทร์เป็นไพ่ Major Arcana ใบแรกนะคะ ของชาวมีน ไพ่ถัดมาได้ Two of Pentacles ไพ่สองเหรียญ ไพ่สองเหรียญ ไพ่ถัดมาได้ Three of Pentacles ไพ่สามเหรียญ ถัดมาได้ Four of Swords ไพ่สี่ดาบ ไพ่สี่ดาบ ถัดมาได้ Queen of Pentacles Queen ถือเหรียญ มีทั้ง King และ Queen ถือเหรียญเนาะ ไพ่ถัดมาได้ Five of Pentacles ไพ่ห้าเหรียญ ห้าเหรียญ ไพ่สรุปใบสุดท้ายของชาวราศีมีน ได้ Prince of Cup ไพ่อัศวินถือเหรียญ Prince หรือ Knight ก็ได้เช่นกัน อัศวินถือเหรียญ โอเค ลองมาฟังคำทำนายของดวงทั่วไปของชาวราศีมีนประจำเดือนเมษายน 2563 นะคะ เดี๋ยวขยับนิดนึง จะได้เห็นชัดๆ ไพ่ประจำตัวประจำสถานะตัวคุณเนาะได้ ไพ่ King of Swords King ถือเหรียญ ในตอนนี้ชาวราศีมีน ในเรื่องของงานเริ่มที่การงานก่อนนะคะ ในเรื่องของงานเป็นช่วงที่รู้สึก หงุดหงิดใจ รู้สึกไม่ได้ดั่งใจ รู้สึกว่า เหมือน ค่อนข้างที่จะมีอะไรที่ไม่ถูกใจเนาะไม่ เหมือนประมาณว่าคุณในช่วงนี้คุณอาจจะ ขาดเหตุผลนะ อาจจะใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผล อาจจะมี หุนหันพลันแล่นนะ อาจจะตัดสินใจอะไรที่มันรวดเร็ว โดยที่ไม่ทันได้ ดูที่เหตุผลหรือมองที่เหตุผลเนาะ ตัดสินใจด้วยอารมณ์โห อารมณ์โมโห อารมณ์โกรธ รู้สึกหงุดหงิดใจนะ อาจจะเป็นตัวคุณหรือคนที่คุณเจอก็ได้ อาจจะเป็นแบบนี้ กับชาวราศีมีน อาจจะเป็นเจ้านายหรือตัวคุณเองก็เป็นไปได้ที่เป็นระดับหัวหน้างาน หรือเป็น เจ้านายของคุณเนาะที่ค่อนข้างที่จะมีอารมณ์ อาจจะโต้เถียงกัน ด้วยคำพูดที่รุนแรงก็เป็นไปได้เนาะอาจจะมีการทะเลาะกันแต่อีกคนนึงก็ หนีไปจากตรงนั้นนะไม่อยากจะ ทะเลาะด้วยหรืออะไรเงี้ยแบบ คือ เขาเรียกว่าอะไร move on ไปจากตรงนั้นเลย ไม่อยากจะทะเลาะด้วยไม่อยากจะมีปัญหาด้วยอะไรประมาณนี้ คือหรืออาจจะทะเลาะกันจนแบบ คุยกันไม่รู้เรื่องแล้วอะไรเงี้ยก็เดินหนีไปเลย เดินหนีหายจากไปเลย ไพ่ถัดมาได้ Eight of Swords 8 ดาบ ในบางคน อาจจะ รู้สึกอึดอัดใจ กับปัญหาที่เจอในตอนนี้เนาะ อาจจะรู้สึกว่ามันไม่มีทางออกมันมืดมนจนหนทางรู้สึกว่า บางทีคุณอาจจะรู้ปัญหาดีอยู่เนาะแต่คุณก็เหมือนรู้ทั้งรู้ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้หรือรู้ทั้งรู้ ยัง เหมือนอะไรนะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกอะเนาะอยู่ในสภาวะนั้นเลย ตัดใจไม่ได้จากตรงนี้ เหมือนประมาณมีความกลัวด้วยแหละนะมีความกลัวที่จะเดินออกไปจากตรงนี้ ที่จะ ก็คือที่อาจจะแบบว่าเหมือนคุณเองอ่ะไม่รู้จะตัดสินใจอย่างไรอ่ะนะ เมื่อเจอปัญหาตรงนี้รู้สึกอึดอัดใจในสภาวะตอนนี้นะ ก็อาจจะยังต้องอยู่ตรงนี้ต่อไปเนาะด้วยความที่กลัวที่จะตัดสินใจ ไพ่ถัดมาได้ King of Wands King ถือไม้ ในบางคน อาจจะมีปัญหา กับหัวหน้างานหรือกับ เจ้านายก็เป็นไปได้เนาะบางคน เหมือนคุณเองอ่ะ เป็นคนที่มี passion มีไฟในการทำงาน มีความทะเยอทะยานมุ่งมั่นเป็นคนทำอะไรรวดเร็วชัดเจนว่องไวตัดสินใจ รวดเร็วใจร้อน ใจร้อนเหมือนกันเลยเนาะกับคนคนนี้ อาจจะเป็นตัวคุณกับ อีกคนหนึ่งที่อาจจะต้องทำงาน ด้วยกันอาจจะทำงานด้วยกันนะคุณอาจจะมี หัวหน้าสองคนหรือตัวคุณเอง กับอีกคนนึงก็เป็นระดับหัวหน้าเหมือนกันเนาะ คิงทั้งคู่เลย แต่ก็เป็นคนที่ใจร้อนทั้งคู่เลย ต้องได้ดั่งใจต้องได้อย่างที่ ต้องการเนาะประมาณนั้นเลย คุณอาจจะเจอหัวหน้าแบบประมาณสอง ลักษณะสองคน หรืออาจจะเป็น ตัวคุณเองก็ด้วยเหมือนกันเนาะต่างคนต่างเก่ง มันก็เลยไม่มีใครจะฟังใครหรือยอมใคร <laughs> ค่อนข้างที่จะ ปะทะกัน เกิดการปะทะกันได้เนาะ โอเคไพ่ถัดมาได้ The High Priestess ในความไม่ชัดเจนของสถานการณ์ตอนนี้เนาะ คุณรู้สึกคิดอะไรที่มันรู้สึกสับสน มีทั้งในคิดทั้งแง่ดีและแง่ร้าย ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น หรือ คุณเองยังไม่มีความชัดเจน ยัง มันยังไม่มีความชัดเจนในตัวเองยังสับสนอยู่เนาะว่าคุณจะเลือกอะไร หรือจะทำอะไรที่มันดีที่มันถูกสำหรับคุณเนาะ อย่างเช่นในตอนนี้บางคนอาจจะ ทำงาน2อย่าง3อย่างขึ้นไปเนาะในเวลาเดียวกัน ต้องคอยจัดสรรเวลาต้องคอย จัดสรรเวลาทั้งเรื่องงานเรื่อง ความรักหรือเรื่องเงินเนาะเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยุ่ง ค่อนข้างยุ่งค่อนข้างที่จะ ถ้าเป็นงานก็ค่อนข้างที่จะหัวหมุนอยู่เหมือนกันเนาะ ต้องไปตรงนู้นทีไปทางนี้ทีนึงต้องคอยสับหลีกสับรางไปซ้ายไปขวา วุ่นไปหมดเลยแต่คุณเป็นคนเก่งอะนะคุณสามารถทำได้อยู่ สามารถทำได้ เพราะว่า สิ่งที่โปรเจกต์งานของคุณ โปรเจกต์งานของคุณที่ได้ร่วมทำกับ เพื่อนร่วมงานหรือกับคนที่มีประสบการณ์สูง มันก็ใกล้ที่จะสำเร็จแล้วเนาะ อาจจะบางคนอาจจะทำงานเกี่ยวกับ บ้านเกี่ยวกับ เกี่ยวกับ สิ่งปลูกสร้างอาคารเกี่ยวกับร้าน ประมาณนี้นะหรืออาจจะบางคนอาจจะกำลัง มีธุรกิจส่วนตัวมีรายได้เสริมมี รายได้พิเศษจากงานประจำเนาะนอกเหนือจากงานประจำเนี่ยมันกำลังไปได้ดีมีเงินเข้ามาตลอดนะเนี่ยมี ด้วยความสามารถของคุณเองเนี่ยมีเงินเข้ามาเพิ่มเติม จากงานหลักของคุณเนาะ เป็นอะไรที่ดีมากๆสำหรับชาวราศีมีน แต่ว่าในบางคนชาวราศีมีนบางคนอุปสรรคปัญหาที่คุณพบเจออยู่ในตอนนี้ ก็คือ รู้สึกว่า ค่อนข้างจะมีความเครียดตึงเครียด คิดอะไรค่อนข้างที่จะ อยู่ในความเครียดหรือ ในตอนนี้คุณไม่สามารถที่จะทำอะไรไปได้มากกว่าที่เป็นอยู่เนาะ เลยในบางเวลาเลยรู้สึกต้องทำใจรู้สึกว่าต้อง ผ่อนคลาย ผ่อนคลายอารมณ์ผ่อนคลายใจจิตใจเราให้สบายให้อยู่ในจุดที่สบายเนาะเนี่ย บางทีคุณอาจจะต้องอาศัย คำสวดมนต์ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้คอยช่วยเหลือก็เป็นไปได้เช่นกัน เพราะว่าสิ่งที่คุณเจออยู่มันเนี่ยในเรื่องของงานนะคุณค่อนข้างจะมีความเครียดเนาะ ต้องคอยจัดสรรเวลา ทั้งในเรื่อง งานที่รับผิดชอบอยู่อาจจะมี 2-3 งาน ขึ้นไปเนาะมันก็เลยอาจจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างเครียด ไพ่ถัดมาได้ ได้ Queen of Pentacles ในบางคนอาจจะรอคอย เงินก้อนเงินเก็บเนาะที่มีอยู่ บางคนอาจจะเครียดในเรื่องของ เงินเนาะเงินทุนเงินเก็บ เงินก้อนที่คุณ รอคอยที่จะเอาไปใช้จ่ายหรือเอาไป ลงทุนทำอะไรบางอย่างเนาะมันก็รู้สึกว่ายังไม่ชัดเจนว่าจะได้ไม่ได้เนาะ คุณเลยรู้สึกเครียดในจุดนี้ รู้สึกหงุดหงิดใจไม่ได้ดั่งใจเนาะในเรื่องของเงิน ถ้าเป็นเรื่องของงานก็หมายความว่ารอ ก็คือ รองานบางอย่างที่มันจะจบ ลงเพื่อให้ได้เงินก้อนนี้มาเนาะบางคนที่ได้ลงทุนลงแรงทำไป คุณรู้สึกว่าในตอนนี้มัน เหนื่อยและท้อเนาะที่จะต่อสู้ ที่จะ ทำงานหาเงิน จนไม่มีเวลาให้กับ คนรักของคุณหรือคนรอบข้างของคุณเนาะเนี่ยในตอนนี้บางคนกำลังอยากที่จะไปสมัครงานใหม่เนาะ เพราะว่างานที่เดิมอาจจะเงินไม่พอใช้ การเงินติดขัดเนาะเนี่ยในตอนนี้ คุณ บางคนอาจจะได้ไปสมัครงานใหม่แล้วหรือกำลังคิดอยู่เนาะว่าจะไปสมัครงานใหม่ เพราะว่า ในตอนนี้คุณก็ค่อนข้างที่จะโฟกัสไปใน เรื่องของงาน ไปในเรื่องของงานที่มันมีความท้าทายมีความ ตื่นเต้นมากกว่าที่เดิมเนาะบางคนอาจจะเบื่อเบื่อในที่เดิมอยากจะไป ตรงที่ใหม่เนาะเนี่ยในตอนนี้อยากจะ move on ไปจากจุดนี้และจุดที่มันรู้สึกอึดอัดใจ โอเคในเรื่องของการงานของชาวราศีมีนก็จะมีประมาณนี้นะคะ ส่วนเรื่องของการเงินชาวราศีมีนในช่วงนี้ก็ เป็นอะไรที่ต้อง คอยจัดสรร รายรับรายจ่ายให้สมดุลให้ balance กันเนาะ จะต้องคอย หมุนเงินบางคนอาจจะต้องหมุนเงิน จนแบบเครียดเหมือนกันเนาะมัน ค่อนข้างจะเหนื่อยอะนะเหนื่อยแล้วก็ ต้องคอยหมุนไปหมุนมาซ้ายขวาเนาะ เข้ากระเป๋าซ้ายออกกระเป๋าขวา ก็ยังไปได้อยู่เนาะแต่ว่ามันก็ค่อนข้างเหนื่อยหน่อยเหนื่อยและเครียดด้วยรู้สึกอึดอัดใจด้วย รู้สึกหงุดหงิดใจไม่ได้ดั่งใจด้วย แต่บางคนก็ยังโชคดีที่ยังมีรายได้พิเศษรายได้เสริมเข้ามา หรือบางคนอาจจะมีธุรกิจส่วนตัวมีร้านร้านส่วนตัว ร้านเสื้อผ้าหรือของสวยๆงามๆหรือ มีงานที่ทำร่วมกับเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ยังไปต่อได้ในบางคน ในตอนนี้บางคนก็ค่อนข้างที่จะ โฟกัสไปที่เรื่องงานเนาะ โฟกัสไปที่เรื่องงานเพื่อที่จะ หาเงินให้ได้พอ กับรายจ่ายเนาะอย่างที่บอกบางคนติดขัด ในเรื่องของเงิน รู้สึกเงินไม่พอใช้เงิน ขาดมือ ต้องเหนื่อยหาเงินเนาะตอนนี้ รู้สึกท้อไปหมดเลยอยากจะลงทุนทำอะไรใหม่ๆหรืออยากจะ มีโปรเจกต์ การ บางคนอาจจะอยากกู้เงินเนาะอาจจะต้องหาแหล่งเงินกู้ เพราะว่าในตอนนี้คุณต้องการใช้เงินก้อนด้วยเนาะ ใช้เงินก้อนเพื่อที่จะ ไปใช้ ในธุรกิจของคุณด้วยเนาะแต่บางคนเนี่ยธุรกิจอาจจะมีเรื่องที่ทำให้รู้สึกไม่ได้ดั่งใจเนาะตอนนี้ในเรื่องของเงินก็ค่อนข้างจะเหนื่อยในการหมุนเงินหน่อยเนาะ ก็สู้ๆนะคะชาวราศีมีน ต่อไปเรื่องความรัก ในเรื่องของความรักชาวราศีมีนบางคน ช่วงนี้อาจจะไม่ได้ดั่งใจหงุดหงิดใจเนาะ อาจจะมีปากเสียงหรือโต้แย้งโต้เถียงกับคนรัก ด้วยอารมณ์โมโหอารมณ์โกรธ อาจจะเป็นเขาที่เป็นคน ใจร้อนขี้หงุดหงิดขี้โมโห มันทำให้ชาวราศีมีนบางท่านรู้สึกอึดอัดใจรู้สึก อึดอัดใจรู้สึก อยากจะตัดใจ จากใครคนนั้นของคุณด้วยเหมือนกันเนาะบางคนอะ รู้สึกว่า เขาเป็นคนไม่มีเหตุผลเป็นคนที่ใช้อารมณ์ ในการตัดสินเนาะเป็นอะไรที่คุณรู้สึก กลืนไม่เข้าคายไม่ออก เพราะว่าบางคนอาจ จะมีอีกคนนึงที่เป็นคน ชัดเจนกับคุณเนาะ อาจจะชัดเจนรักใครคนคนนี้เขาจะเป็นคนที่ มีความมั่นใจในตัวเองสูงเป็นคนตรงๆพูดตรงรักใครรักจริงชัดเจนเป็นคนใจร้อน มีความเป็นผู้นำสูง เป็นคนที่ สามารถ ดูแลคุณได้นะ คนคนนี้เป็นคิงถือไม้ คุณอาจจะเจอคนใจร้อนทั้งคู่เนาะ ทั้งคิงถือดาบและคิงถือไม้ อีกคนนึงก็มีเหตุผลมากกว่าแต่อีกคนนึงขี้หงุดหงิดขี้โมโห ไม่ค่อยมีเหตุผล ในตอนนี้คุณอาจจะคบ กับใครบางคนที่ไม่เปิดเผยสถานะไม่ชัดเจน อาจจะยังรู้สึกว่า หรือคุณเองอาจจะไม่ชัดเจนในตัวเองว่าคุณจะเลือกคนไหนดีเนาะระหว่างสองคนนี้ ระหว่างสองคนนี้จะเลือกใครดี ความรักของคุณมัน ยังเป็นความรักที่ ต้องคอยสับหลีกสับราง ต้องคอย จัดสรรเวลาให้คนนั้นทีให้คนนี้ทีเนาะมันเป็นความรักที่เหนื่อยอะ ที่ต้องถือไว้ทั้งสองคน มันค่อนข้างเหนื่อยเนาะถ้าเป็น มันอาจจะเป็นความรักที่ มีมือที่สามเข้ามาแทรกเนาะ อีกคนนึงอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานของคุณหรือเป็นหัวหน้างานของคุณ เป็นคนที่รู้จักกันจากการทำงานหรือเป็นคนที่คุยกันแบบเพื่อนอยู่นะบางคนอาจจะยังคุยกันเป็นแบบเพื่อน ยังเป็นคุยกันแบบเพื่อนยังไม่ชัดเจนในสถานะความสัมพันธ์ ในตอนนี้คุณเองอาจจะรู้สึกเครียด ที่จะต้องถือความสัมพันธ์ไว้ สองคนในเวลาเดียวกันเนาะมันเป็นอะไรที่เหนื่อยเป็นอะไรที่เครียด อีกคนนึง ก็เป็นคนที่รักใครรักจริง รักใครรักจริงมั่นคง อดทนรอคอยได้ ลักษณะเป็นของคนธาตุดินเนาะ เป็นคนธาตุดิน ส่วนตัวคุณ ธาตุน้ำนะ ธาตุน้ำ ราศีมีน Prince of Cup บางคนอาจจะ มีคนรักคนหนึ่งที่รอคอยคุณอยู่ แต่คุณยังให้ความชัดเจนกับเขาไม่ได้ ส่วนอีกคนหนึ่งจะเป็นคนใหม่ที่เพิ่งเข้ามา เป็นคนใหม่ที่เพิ่งเข้ามารูปร่างหน้าตาดี ดูดีมีเสน่ห์เจ้าชู้ด้วย เป็นคนที่ เข้ามาใหม่เนาะ ส่วน คนเดิมๆคุณอาจจะ รู้สึกเหนื่อยและท้อที่จะต้องคอยวิ่งตามเขา ที่จะต้องคอยเอาใจใส่เหมือนความรักมันขาดความเข้าใจ ไม่มีเวลาให้กันเนาะเขาอาจจะยุ่งในเรื่องของงานคนที่ บ้างานหน่อยเนาะมัน อาจจะไม่มีเวลาให้กันคุณเลยอาจจะเทใจให้กับคนใหม่ที่เพิ่งเข้ามา ในตอนนี้ คนเก่าของคุณเขาอาจจะรู้อาจจะหงุดหงิดขึ้นมาได้หงุดหงิดใจขึ้นมาได้ว่า ความรักของเขามันอาจจะ มีคู่แข่งหรือว่ามีมือที่สามเข้ามาแทรกเนาะ อาจจะเป็นตัวคุณหรือตัวเขาก็ได้นะคะสลับกันได้ อาจจะเป็นคุณมีสองคนในเวลาเดียวกันหรืออาจจะเป็นตัวเขาก็ได้มีสองคนในเวลาเดียวกัน ประมาณนั้นนะคะ ส่วนเรื่องของการงานการเงินความรักสุขภาพของชาวราศีมีนตอนนี้ ก็ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงมากเนาะนอกจากบางเวลาที่คุณ รู้สึกเครียด รู้สึกว่ามัน ไม่ผ่อนคลายรู้สึกว่ามันต้องคิดมีเรื่องให้คิดตลอดนะอาจจะเป็นเรื่องของงานเรื่องของเงินด้วย ชาวราศีมีนบางคนเลยเครียด รู้สึกไม่ได้ดั่งใจ ตรงอื่นก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเนาะเป็นเรื่องของความคิด ความกลัว ที่จะตัดสินใจอะไรลงไปเนาะโอเค ส่วนโชคลาภของชาวราศีมีนอาจจะไม่เด่นชัดมากเนาะเพราะมันมีไพ่5เหรียญขึ้นมา5เหรียญขึ้นมา อาจจะเป็น น่าจะเป็นเรื่องของการทำงานมากกว่าเนาะที่จะ ทำให้ได้เงินเข้ามามาก เข้ามา ตลอดตลอดบางคน ถ้าเป็นโชคทางการเสี่ยงอาจจะไม่ค่อยเด่นเนาะ เป็นโชคของการทำงานมากกว่าเนาะทำงานเยอะก็ได้เงินเยอะค่ะทำงาน โฟกัสเรื่องงานจริงจังเรื่องงานก็จะได้เงินเข้ามา โอเค ดวงทั่วไปของชาวราศีมีนก็จะมีประมาณนี้นะคะ ก่อนจบคลิปก็ขอฝากช่องน้องใหม่ของแม่หมอ Molly Aries of tarot ไว้กับเพื่อนๆด้วยนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ยังบอกไม่ครบ สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาชม เพิ่งเข้ามาดูใหม่ก็ฝาก ถ้าชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ หรือกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเวลามีอัปเดตคลิปใหม่ๆนะคะ ขอ กดไลค์ กดแชร์ ส่วนเพื่อนๆที่ติดตามอยู่ก่อนแล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะ ขอให้ สำหรับโอเค สำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ